สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม G.idea นะคะ G ที่ย่อมาจาก Genius ค่ะ
G1 ฟาร์มค่ะ
G2 ไอซ์ค่ะ
G3 มานาค่ะ
G4 ลำบูค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมานำเสนอนวัตกรรมเครื่องย่อยขวดพลาสติกค่ะ
ปัญหาที่พบในโรงเรียนชุมแพศึกษานะคะ คือขยะในห้องเรียนของแต่ละวันล้นถัง เกิดจากถังขยะมีแค่หนึ่งถัง และไม่สามารถแยกขยะได้ค่ะ และปัญหาที่เกิดจากการนำขยะไปทิ้งที่จุดทิ้งขยะรวมนะคะ คือถังขยะมีไม่เพียงพอ และไม่สามารถแยกขยะได้ เนื่องจากขยะที่ต้นทางเนี่ยเป็นขยะรวมค่ะ จากการสำรวจและรวบรวมข้อมูลนะคะ พบว่าขยะส่วนใหญ่จะเป็นขยะพลาสติกค่ะ เนื่องจากในแต่ละวันนะคะ นักเรียนจะดื่มน้ำอย่างน้อยคนละ1ขวด และจะทำให้เกิดขยะพลาสติกอย่างน้อยวันละ 3,000 ชิ้นต่อวันค่ะ กลุ่มของพวกเราจึงสนใจสร้างนวัตกรรมที่ใช้ตัดขวดพลาสติก เพื่อเพิ่มพื้นที่ในถังขยะให้มีมากขึ้นค่ะ
จากปัญหาดังกล่าว เรามีแนวความคิดในการจัดการขยะต้นทาง เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการทิ้งขยะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของพวกเราก็คือชั้นเรียนของห้องม.3 ชั้น 11 จากการเก็บข้อมูล ถังขยะปริมาตร 30 ลิตร สามารถใส่ขวดพลาสติกได้ 23 ขวด แต่เมื่อเรานำไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆ และนำกลับเข้าไปในถังขยะ พบว่าสามารถใส่ได้อีก เราจึงเกิดไอเดียในการสร้างนวัตกรรมเครื่องย่อยขวดพลาสติกที่ทำให้มีขนาดเล็กลงค่ะ
นวัตกรรมเครื่องย่อยขวดพลาสติกของเรานะคะ เราได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องปั่นน้ำผลไม้ค่ะ โดยกลุ่มเรานะคะได้ศึกษาวิธีการทำงานของใบมีดในเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะคะ เราจึงเกิดไอเดียที่จะนำใบมีดในเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะคะ มาประยุกต์ใช้กับนวัตกรรมของเราค่ะ หลักการทำงานของนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ เมื่อเราหย่อนขวดพลาสติกลงไปในเครื่อง แล้วเปิดสวิตช์ไฟนะคะ ตัวใบมีดก็จะทำการปั่นขวดพลาสติกให้มีขนาดเล็กลง และหล่นลงไปในที่เก็บขยะของเราค่ะ และเรานะคะก็ได้ออกแบบตัวถังข้างหน้าให้เป็นสีใสค่ะ เราจะได้เห็นปริมาณของขยะที่อยู่ข้างในนะคะ ว่ามีมากหรือน้อยค่ะ เมื่อขยะเต็มถังนะคะ เราก็จะสามารถถอดตัวถังที่เก็บขยะออกมาค่ะ และส่งต่อให้โรงงานที่ผลิตไฟฟ้าจากขวดพลาสติกค่ะ
สำหรับการต่อยอดนวัตกรรมเครื่องย่อยขวดพลาสติกนี้นะคะ ถ้านวัตกรรมชิ้นนี้ประสบความสำเร็จกลุ่มของพวกเราจะเสนอไปยังผู้บริหารโรงเรียน เพื่อให้ผู้บริหารโรงเรียนนะคะ พิจารณาอนุมัติงบประมาณในการสร้างเครื่องย่อยขวดพลาสติกค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถขยายนวัตกรรมชิ้นนี้ไปยังโรงเรียนอื่น ๆ หรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับขวดพลาสติก เช่น ชุมชน โรงแรม ร้านอาหารค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ G.idea ขอขอบคุณค่ะ